กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
พี่น้อง
พบพอกันคือเก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพบพอกันยามแรงๆพี่น้องกับ
บ่ได้เพิ่มสิแปลกอีกแล้ว
แปลกพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี้ป้าลุงเอ้ยน้องแคนกับน้อง แพตตี้นั้นลง ลงเฮือนเมตาแต่บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็เห็นน้องแนนอยู่กับน้องโดนัทเนาะ พี่น้องเอ้ยเฮามาแต่ในเมืองเผาไปเผามา เขาเฮาก็ย่านอันนะโควิดนี่ อืมเป็ดเนี่ยนะเฮ้ยสมาลายแต่เนี่ยโอ้เป็ดไก่เพิ่นเริ่มลายเลยพี่น้องครอบครัวลูกพก อืม พี่น้องเขามีข่าวดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ว่าโน่นเลย
เพิ่นผากมันมาให้หกร้อยเฮาก็เสียค่าธรรมเนียมก็เหลือห้าร้อยกว่าบาท เหลือห้าร้อยกว่าบาทกันเงินเหลืออยู่เงินนั่น เฮาก็ซื้อเนาะ อันนี้ก็สี่สิบห้าพันพี่น้อง เค้กนะ
อ้าว
อ่ะมีพุ้ยนำอ่ะ เจ้าสิเอาพุ้ยไปให้ร้านกินบ่
บ่ลืมโต
อืม
ไว้เฮาซื้อไปใส่ผักเฮาเองอัน
เพิ่นว่า เฮาน่ะบ่ได้เฮาก็ได้แน่ได้ เฮาเฮาซื้อเค้กซื้อขนมให้หลานๆนะกะเฮาน่ะซื้ออันแนวปลูก <laughs> ซื้อแนวปลูกหมักพริก
เอาไปคุย
กับอัน อืม กับกะหล่ำพี่น้องกะหล่ำสองหัว กระปุ่นสามโล กระปุ่นก็ขึ้น ขนมก็ขึ้นขนมก็แพง เงินหาร้อยกว่าบาทเนาะเฮ้ยไปแป๊บเดียวหั่นน่ะ
บ่ได้บ่บ่ได้
เว้าง่ายๆก็บ่ได้หยัง
ของแพง
เฮาก็บ่ได้ของแพงพี่น้องเฮาก็ประหยัด เพราะว่าเฮาก็ใส่น้ำมันอีกซาบ่ได้กินอันข้าวจี่อัน ข้าวจี่ปาเต้ข้าวจี่มีใส่
เอาว่าเอา ของของขวัญปีใหม่
ไปขึ้นเทิงบ่
มาบัดบ่เห็น
ขึ้นไปอยู่น้ำน้องบ่
มาบัดเหลือสองไอ้น้อง
เหลือแต่ซองไอ้น้อง
พ่อก็ไปแม่ก็ไป
พ่อก็ไปแม่ก็ไปพ่อแม่เพิ่นไปอ่ะ
แม่ไปแพตตี้ก็ไปจอมแสบ
ปฏิจำแสบไป
เขาก็บ่
เพิ่นว่าให้ ให้สาวบัวไลนำเด้อสาวบัวไลก็ซื้อกระหล่ำสองหัวกับอัน
สองไอ้น้อง
อันนะ
เอาสิมาเป่าเค้กกันสองคนนะเฮาก็
พุยถุงหนึ่งมาใส่ผัก กับมะพริกซองหนึ่ง มีแต่แนวแพงๆ
แค่บ่อยู่ก็มาเป่าเค้กกันเฮาก็
นี่
เป่าเค้กเป่าไร
หาโดนัทมาเป่าเค้กเอ้าเฮาก็
นอนบอก
ไอ้โดนัท
มาพี่ร้อยมานั่งพี่ลูก
ไอ้โดนัทนอน
ไอโดนัทนอน โดนัทหน่อยนอน พี่มานั่งอยู่อู่พี่ลูกโหไปขดออกหอยล้าน
คนยัง
อืมออกออก
คนยัง
ออกแน่พอพี่ปากมันมีมันมีโควิดอ่ะ
อ่ายังยังย่านคือก็
ยักเข้ามาเหรอ พี่ยักเข้ามาน้ำนองพี่ เฮากับมันคำเลย
ขอบ่พอ
อืม
สบายดีปีใหม่เนาะ
เอาแกะแกะแกะให้ร้านหน่อย
เอามาลุ้น
น้องแคนบ่อยู่กับน้องแพตตี้บ่อยู่คือว่าบ่ได้กินเด้อ
สวัสดีคือกันตัวแสบมาอยู่
พี่น้องเค้กเฮา สบายดีปีใหม่สีเขียวอองตอง
งามเนาะ
ชาเขียวพี่น้อง
งามอะไร
เอ้ย ห่วย ชาเขียวพี่น้อง
เค้กไพ่หัวใจ
มี
ไม่มาสิมาเป่าน้ำกันได้ครับมีเทียนอยู่วะ
โอ้ย
อ๋อ
นี่
เฮาก็ซื้อขนมให้เพิ่นแน่
ซื้อขนม
มีเฮ็ดเด็กน้อยเพิ่นผู้หนึงแล้วก็ให้ แกะขนมให้เด็กน้อยซะ ซื้อขนม
โปะซองถุง
พี่ปวดสองถุง
ขนมซองถุง
ขนมสองถุงเอาออกให้ร้านกินแล้วเหรอ แกะกินหรอกขนมนะอัน เดี๋ยวนี้เด็กๆบ่อยู่ บ่เป็นหยัง น้องแนน
อีพ่อกะไปเกะลำมัน
อืมเห็นอยู่คนพ่อกับแม่แล้วไปแก่ลำมันจะมาปลูก เราซื้ออีบ่ เราซื้อบ่
โดย
อืม พ่อกับแม่ซื้อ
อ๋อ
ถ้ากระนอน
อืมเอ้ย
ฮะเอะเอะ
บ่เป็นหยังเดียวเขาพาให้เด็กๆพอ
ไม่อยู่ตลาด
ไปเอาไปลูก โอ้ยพ่อก็บ่อยู่ไผซะสิหนึ่งขาวลูก
เขา
อืม เพิ่นบ่อยู่ไม่ไปอยู่เลย แม่ตาเอาเอาลงไป จักสิกินเลี้ยงหยังแล้วเฮาก็บ่จักเนาะ เพิ่นสิกินเลี้ยงบ่ลอย
บ่
อืมไผซื้อเพิ่มมาให้
ฮะ
ไผซื้อเพิ่มมาให้
ไม่ใช่ โมแม่นแม่เอาเศษ เห็ดข้าวปุ้น
อืม เส้นเห็ดกระปุ่น
เสร็จยัง
แล้วก็เห็ดน้ำข้าวปุ้น
อืมเฮากับพี่น้องเฮามีผู้ใหญ่ใจดีแหละที่ว่าเพิ่นคอย support อันครอบครัวพอ
มันยังนี่
เด็กๆว่าซื้อเค้กมาให้เด็กน้อยแน่ว่าซั่นยับเข้ามาลูกล่ะยับเข้ามา
บ่ มาเฮ็ดยังอันนี้
ตัดให้หลานกิน
ตัด
จานเพิ่นก็บ่เอามานาง
ตัด
เอามาไหมลูก
พวกน้องๆได้สะ
ตัดก็ตัด
กินน้ำดังบ่
ตัดให้แบ่งให้โลด
จะคน
<laughs> สี่ สี่คน ตัดเค้กพี่น้องอันนี้กะ สวัสดีปีใหม่เด้อคุณแม่
เออสบายดีปีใหม่
กะขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆอย่าเพิ่ง
นี่ตัดสิ้นปีสิ้นปีนี้แล้ว
กะสวัสดีปีใหม่ขอ ปีปีใหม่แล้วก็ขอให้คุณแม่ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี ให้เฮงๆรวยๆเด้อคุณแม่ ที่ว่าเพิ่นคอย support คอยช่วยเหลือการอยู่การกินของครอบครัว ลูกหกมาตลอดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเสร็จ
อ่าแล้วให้ให้ให้พรคุณคุณยายนี่ไหมลูก
ขอให้คุณยายร่ำรวยร่ำรวยเด้อที่ฝากเงินมาให้หลาน
ถือเนี่ย
ซื้อเค้ก
อืม
ขออยู่มีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าลุง
นี่
เคยกินอยู่
เคยกินแต่มันเกิดถ้าเจอแต่พูดแหละ
เค้กเพตตี้เพลงค่ะ
เค้กแพตตี้ยังบ่มี
เลย
อันนี้เค้กไผ่สะ
สั้น สั้นก็
โดนัท
สั้นก็กินเค้กน้ำกันมาก่อน
เค้ก เค้กของ
ตัดแล้วได้
ตัดเลยยักเข้ามาลูกล่ะ มือนี้น้องน้องแนน
เขียนเราเถอะเจ๊
ฮะ
โอเค
สบายดีปีใหม่เจ้า
สบายดีปีใหม่ สบายดีปีใหม่เด้อคุณแม่ เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเฮาก็ดีมกดีใจ
อืม สุขภาพแข็งแรงเนาะ
แม่น
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง อันเฮาไปปักซองนะพี่น้องเฮาพาไปพามาเพราะว่า เฮาก็ญาติโควิดเนี่ยเท่านั้น พาไปซื้อพาออกมา เพราะว่าช่วงนี้เนาะมันบรรยากาศก็บ่
มีหยังอันนี้ บ่
จักจักอิหยังเฮาก็บ่จัก อืม โอ้ เด็กๆบ่อยู่เฮาก็บ่ได้ถาพี่น้องเพราะว่ามันค่ำเลยคันถาจัก
เอาออกก่อน
จักสิมายามใดเฮาก็ยังบ่ฮู้
เดี๋ยวมาว่าสิว่าปลื้มพึ่มค่ำ
เออ
บ่ได้ตัดผลมูลก่อนเนาะ เฮาก็ตัดไว้ให้ก่อน
แม่น ตัดไว้ให้แต่การให้น้องแนนกินก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวมาภาษีญาติกัน
มาพสิญาติกัน อืมพอเจอจัดการให้หลาน
หมด หมดไปปีนี้ปีหน้าพอกันใหม่
ปีหน้าพอกันใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อคุณแม่เด
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อคุณแม่เด้อ
้อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอมา
ที่มาก่อน
<laughs> พอเจอซิม บอกเขาจะว่าเค้กร้านนี้นะแซ่บนะ ตักให้ร้าน
เอาเลยได้
เอามีดเสาะทั้งหลุม เอาบ่วงอันงมไว้ทั้งเทิง พอเจอนี่ก็เชื่อตัดเค้กก็ บ่เป็นเลย
มาคนบ่เคยกินเค้ก
สิกินกับพอเจอบ่เอากินกับร้านนั่นแหละ
อืม
บ่วงเอามันเดียวมาลูกล่ะ
เจนี่คือจะ
เปลี่ยนกันสด
อ่า
สีเบิ้งสิกินเบิ้งลูก
ฮะกินแล้ว กินก่อน
สิแซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่
บ่รอเลยบ่รอไอ้แคนบ่รอน้องแพตตี้เลยตอนนี้
รอบ่ไหวพี่น้อง
รอไม่ไหวแล้วจ้ะมันขำ เป็นได้ได้ลูก
แซ่บ
เนี่ยแซ่
อืม
พอมันเป็นชาเขียวดิเมื่อนะห้องเป็นสียังเฮ้ย สี ขาวๆบ่ของของทาเจอ กินแล้วลูก
มาเลยสไฟอันน้องแฟนกับน้องแพตตี้เด้อ
เอากิน อ้าวแบะ แบะแบะ
สไฟ
โอ้มันแหลนหุ่น
สุขสันต์วัน
แบะเขาจะมาพี่น้องผลผ้าบ่แลนไปไหล
มากินมะกะทันด้วย
อืมมันบ่ได้กินแต่หมากกะทันเฮ้ย กินผักกินหญ้า ถูกน้องเนนไปไหล อยู่บ่จักเอาน้องบ่จัก ไหลงัวไหลแบะพี่น้องโอ้ย
แม่แม่
อืมแบะเขาเจ้า
ได้ชอบมันนั้น
แบะ โอ้ จะแม่นเป็นตะเพงตะผลยิบนั่นอารมณ์ดีขนาดน่ะ โอ
อืม้
ยบ่าวโดนัทเพิ่น
หน้าตาคือบักมัน
หืม หืมแต่ขาวเลย ขาวขาวอ่ะกินลูกละ เพิ่นว่าโอ้ย เพิ่นอยู่ผู้เดียว มีแหงหูเด้เพิ่นว่าเลยเนาะ <laughs> น้องไป อ่ะกิน
แล้วก็ กินเค้กปีใหม่นำกัน
กินเค้กปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เขาให้กินหรือบ่ให้กิน
กิน
<laughs> ซีมเบิ่งซะก่อนบ่
<laughs>
<laughs> เฮาก็ ปีใหม่แล้วก็ขอให้คุณแม่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่าได้มีเฮงๆรวยๆไปนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
อ่าถูกเด้อ
เงินไหลนองทองไหลมาคือกันเด้อคุณแม่
เหลือหกสิบ
<laughs> อ่ะกินลงละ
คน หนึ่งสอง
ชาวบัวไลนั่น อยากกินนั่นข้าวปุ้น
ห้าหกคน
อยากกินข้าวปุ้นชาวบัวไลก็เลยเอา ข้าวปุ้นก็ขึ้นราคาเนาะเฮ้ย โอ้ย
มาเลือกตามต่อไป
ข้าวปุ้นก็ขึ้นราคาพี่น้อง ช็อกโกแลตได้หรอกิน ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ยังอันนี้
หึ ชะอันเป็นแป้งเป็นครีม
กินข้าวหนาวเขาเยอะ หาข้าว
ครีมกลับมาหากันครีม
แซ่บบ่ เฮ้ยแน่น
แช่
แซ่บ
อยากอยู่คุณแม่เลย
เฮิงเฮิงจังได้กินเพิ่นก็ดิ ได้กินก็ได้กินย้อนผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญคอย support คอยซอยเหลือสุเพิ่นหน้าไปถึงหยังก่อนนั่นน่ะ
ยาข้าบาท
โอ้ยไปเฮ็ด
แข็งหนังค่ะ
ไปเฮ็ดหยังเจ้าหยังค่ะบาด
ห้าขี้ไก่
ได้บ่
ปีจมือ
เนาะ
บ่ได้หลายตีจริงๆกัน
บืนลงไปเด้อไปสู่เด้อ
โดย
มันมีรถบ่ ย่างเอา
จะรถจักรยานคันเดียว
บ่ได้เข้าโรงเรียน
คันเดียวสามคนสิไปแนวใด
น้องแพตตี้บ่ให้ไปเฮ้ย
ตอนนี้นะครับ
พ่อแม่อะไร
แบบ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 
แม่แบบ
ว้าเสียงลมพี่น้องเอ้ย
เข้ามา
อืม
ที่มันกูไว้ข้างหน้าจาก ไปลูกแบบ
อืม อืม
ไปหมดแค่ไฟเลยค่ะ ไปลงไปกับพี่
อืม
มือในล่องลงสิพาไปหาเขีย
โดย
ไปผู้เดียวแพตตี้แพตตี้นั่นน้องเมื่อยไปบ่ได้ดอกย่านตกหวยตกห้อง
ได้จักที่ ได้จักหีบมืออ่อนไปหาเขีย
เขียนเดียว
หีบเดียว
แล้วก็เขียนน้อยแล้วก็แกล้งเขียนขี้โห
อืม
เมื่อไรต้นเข่งขี่
เขียนหน่อยนะ
มาขี้ห้อย
เอาเลยค่ะ
เอาในแถวในบนเมืองพา
ขุดเอา
ว่าเอา
หัวเอาเด้มันเข้าอัน
อืม
คือตั้งค่ะ
เว้า
อืมเขาบอกมันพอแสบได้บอกเขาจะว่า
เข้าเว้า
มันพิตินะจูบนะปากต้นแดงจูบมันต้องนั่น
จุบหอยบ่
โดย
โอเคพี่น้องเฮาก็สิได้อำลาพระจากอะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลในเด้อพี่น้อง
เจ็บปี
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบาย
น้องแนน
ไป
ดีไป
กินข้าวกันยังมื้อนี้นะ
แกล้งมาขี้โห
เจียมหอยนะ
นี่คือหา
โดย
อืม
ไปเลยเนาะสบายดี
เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเด้อคุณแม่ ที่ว่าให้ลูกได้เป็นสะพานบุญให้ ลูกก็ได้เป็นสะพานบุญให้แล้วก็ขอบบุญขอบคุณให้ที่ว่าให้ลูกได้กินอิ่ม แล้วก็ครอบครัวลูกหกได้กินอิ่มได้กินไปนำกันนะสันซะ
อยู่ดีนะเด้อ
เฮาก็ได้กินนี่ได้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
เอาสิอัดไว้อัน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สบายด
ไปดีอีกรีอบ